เด็กๆคะ วันนี้คุณครูงามก็มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนหนูในเรื่อง ผ้าไทย เงินไทย และก็ขนมไทยกันนะคะ แต่ก่อนเราจะไปเรียนเราไปฟังเพลงกันก่อนดีไหมคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงรักเมืองไทยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย
เด็กๆ หลังจากที่หนูฟังเพลงไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องผ้าไทยนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะเรียนเรื่องผ้าไทย คุณครูมีคำคล้องจองให้หนูฟังนะคะ เราไปฟังกันนะคะ ผ้าไทยทอมือ ขึ้นชื่อลือนาม มีความงดงาม ด้วยความใส่ใจ มัดหมี่แพรวาเป็นผ้าของไทย ร่วมรักษาไว้เพื่อให้ยาวนานนะคะในคำคล้องจองนี้นะคะเราก็จะกล่าวถึงเรื่องผ้าใช่ไหมคะ คะหลังจากที่เราฟังคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมคะเราไปเรียนรู้เรื่องผ้าไทยสี่ผ้ากันนะคะในประเทศไทยเรานั้นมีชื่อเรียกและมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะเราไปดูกันนะคะ ภาคเหนือ เขาก็มีเรียกชื่อนะคะว่าผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้น เป็นผ้าที่นิยมของกลุ่มไทยยวนไทยลื้อนะคะผู้หญิงและผู้ชายเขานิยมนำมานุ่งเป็นผ้านุ่งกันนะคะ ภาคกลางนะลูกนะมีชื่อเรียกว่าผ้าไหมไทยนะคะนิยมนำมาตัดเป็นชุดสวยงามนะคะและยังนิยมนำมาตัดเป็นชุดแต่งงานด้วยลูกที่เด็กๆคงเคยเห็นกันบ่อยๆนั่นเองนะคะเอามาตัดเป็นชุดสวยๆกันนะคะหรือไม่ก็งานแต่งงานก็จะใส่ผ้าไทยนะลูกนะใส่เป็นชุดไทยกันนะคะ ผ้าอีสานก็มีชื่อเรียกว่าผ้ามัดหมี่อีสานนะคะ ผู้ชายและผู้หญิงนิยมนำมานุ่งเป็นผ้านุ่งหรือเรียกว่าผ้าถุงนั่นเองนะคะ ภาคใต้ก็มีชื่อเรียกว่าผ้าบาติกหรือเรียกอย่างว่าผ้าปาเต๊ะนะคะเขาเรียกได้หลายอย่างนะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นผ้าที่คุณแม่ใช้นุ่งกันบ่อยๆนะคะ ต่อไปผ้าไทยนะลูกนะนอกจากจะนำมาเป็นเครื่องแต่งกายแล้วยังนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะลูกทำเป็นหมอนนะคะหรือไม่ก็เอามาตกแต่งนะคะหรือมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ก็ได้นะคะผ้าไทยเรานะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าผ้าไทยของเรามีความงดงามมากนะคะ และยังคงความเป็นไทยอนุรักษ์กันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะลูกนะหรือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของเราเลยนะลูกนะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่อง เงินตรานะคะเงินตรา นะคะเงินตราก็คือวัตถุที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะคะเป็นตัวแทนการวัดมูลค่าของสินค้าที่แลกเปลี่ยนกันนะลูกในอดีตนะคะเริ่มจากเขาใช้เปลือกหอยลูกหรือไม่ก็อัญมณีนะลูกนะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะใครมีเปลือกหอย หรือมีอัญมณีก็มาแลกกับสินค้าอาจจะมาแลกกับเสื้อผ้าหรืออาจจะมาแลกกับของกินของใช้อะไรก็แล้วก็ได้นะลูกนะเมื่อก่อนยังไม่มีเงินเหมือนตอนนี้หรอกลูกนะคะต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาเปลี่ยนจากเปลือกหอยอัญมณีก็มาเป็นโลหะลูกเอาโลหะนะคะมาทำแทน นะคะมาแลกสินค้ากันนะคะและปัจจุบันก็ใช้เป็นเหรียญกระสาบแล้วลูกที่ตอนนี้นักเรียนใช้อยู่ตอนนี้ลูกเขาเรียกว่าเหรียญกระสาบนะคะหรือก็เป็นธนบัตรนะคะทำธนบัตรที่หนูใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ลูกแบงค์ยี่สิบเอ้ยแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันนะคะแบงค์ห้าร้อยนะคะที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้ลูกเขาเรียกว่าธนบัตรนะลูกนะ ต่อไปก็จะเป็นขนมไทยนะคะ ขนมไทยนะคะจะเป็นขนมหวานที่ครูจะให้เด็กๆได้ดูกันนะคะเช่นขนมทองหยิบนะคะขนมทองหยิบก็ทำมาจากไข่แดงกับน้ำตาลนะลูกนะต่อมาก็จะเป็นขนมทองหยอดนะคะรสชาติเหมือนกันเลยเหมือนขนมทองหยิบเลยนะคะทำมาจากไข่แดงเหมือนกันน้ำตาลเหมือนกันเลยนะคะต่อไปก็เป็นฝอยทองนะคะขนมฝอยทองขนมฝอยทองจะมีลักษณะเป็นเส้นๆลูกเป็นเส้นๆนะคะสามอย่างเนี้ยรสชาติเป็นไงลูกหวานหอมอร่อยเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยนะคะ เขาจะใช้กันในงานมงคลลูกนะคะ งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานที่เป็นงานมงคลต่างๆนะลูกนะเขาจะ ชอบเอาขนมสามอย่างเนี้ยนะคะมาใช้ในงานนะคะเพราะว่าเป็นไงลูกสีของเขาจะเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมคะคนเขาจะมักนิยมเอามาใช้กันในงานมงคลนะลูกนะ แล้วก็ต่อไปก็มีขนมบัวลอยนะคะขนมกล้วยบวชชี นะคะขนมพวกนี้เป็นขนมไทยทั้งนั้นเลยเด็กๆคนไหนเคยทานขนมอะไรบ้างคะลองเล่าให้คุณครูฟังนะคะ ต่อไปนะคะก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้คุณครูก็จะมีใบงานนะคะใบงานเป็นผ้าไทยนะคะเป็นผ้าไทยมาให้เด็กๆระบายสีนะคะ นักเรียนช่วยออกแบบระบายสีนะคะให้สวยงามนะคะคิดเองเลยนักเรียนอยากจะเอาสีอะไรนะคะระบายในผ้าไทยลงไปนะคะในใบงานนะคะให้สวยงามเลยนะคะแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะลูกนะ